มีความสุข มานี่สิ มา ถือกล่องมาใกล้ๆ ยิ้มมาเลย โอ้โห มีความสุข มา ถือมา
ฮะ
ถือมา
ถืออะไรของเต้ย
อะไร ของใคร
ของเต้ยจะซื้อมาใช้ไง
ซื้ออะไรมาใช้
ก็หมอดูทักเต้ยก็เลยซื้อมา
ซื้ออะไรมาใช้อีก
หมอดูทักมาไง
ทักว่า
อันนี้จะดูหรืออะไรเนี่ย
จะดู สั่งจริงๆ มันเป็นอะไร
ไม่สั่งเขาจะมาส่งไหมเต้ยถามจริง ประโยคคำถามสั้นๆน่ะ
อ้าว เท่าไหร่ เท่าไหร่
ดูก่อนแล้วเดี๋ยวฟังก็รู้ว่ามันไม่แพง
อือหือ จริงๆเลย ขยันสั่ง เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องนี่ อะไรอะ อะไร
<laughs> หมอดูเขาทักมาบอกเอ้ยต้องสีเขียวนะ
ใครบอก
หมอดูเขาบอกสีเขียวจะเหนียวซับไง
คนไหนดู
หมอดูไม่ใช่หมอนวดไม่ต้องถามซักอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮันน่า
สั่งจริงๆมันเป็นโรคอะไรกัน แล้วรองเท้าอ่ะ แทบจะเอาปูไปที่นอนได้แล้ว มันเป็นโรคอะไร เท่าไหร่
300
300อะไร มึงอย่าพูด 300กูเห็นสลิปมึงโอนตังอยู่ มึง300อะไรของมึง
เห็นได้ไง
ฮะ มึงกล้าโกหกกูนะเต้ย
ฟังเห็นได้ไง
เห็น
คุณกล่าวล่ำ
ไม่กล่าวล่ำอ่ะ ใครมากล่าวล่ำ อย่ามาพูด
ของปลอมมันก็ถูกไง ของปลอมดูมันยับขนาดนี้
สั่งอะไร เต้ย ใช้เงินเก่งนะเดี๋ยวนี้มึงเป็นอะไรนะฮะ
ใครบอกจะใช้เงินเก่ง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ต่อไปไม่ต้องมีแล้วรหัสอะ รหัสกดเงินอะ
ให้เต้ได้ใช้มั่งเถอะเต้หาเงิน
พอสอน แล้วเอาใหญ่มึงเอาใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้มึงเอาอีกแล้ว
เต้หาเงินมาเต้ก็อยากใช้ตังค์บ้างฟางเก็บตลอดใช่ไหม เงินเดือนออกปุ๊บฟางเก็บตลอดตลอดทุกวันนี้เต้ยังไม่รู้เลยแบงค์พันสีอะไรทุกวันนี้
ก็ใช้โอนเอาไงมันจะแบงค์ภาษีอะไรล่ะมึงใช้โอนเอาอะ
เต้ไม่เคยเจอ ATM เลยทุกวันนี้บัตร ATM เป็นวงกลมหรือเปล่าเต้ไม่รู้เลย
ก็มึงใช้โทรศัพท์โอนมันจะเห็นได้ยังไง เอาใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เอาใหญ่เดี๋ยวนี้
แล้วเต้เป็นคนมีความรับผิดชอบไง
ที่ชอบอะไร
ก็เต้กดตกลงไปแล้วเต้ก็ต้องรับผิดชอบไง
มึงไม่ควรกดเข้าไปดูแต่ทีแรกค่ะ